ยินดีต้อนรับสู่ Saim Force ช่องที่จะพาคุณไปพบกับข้อมูลเชิงลึกที่สุดเกี่ยวกับโลกแห่งการบิน เทคโนโลยีด้านกลาโหมและอากาศยานแห่งอนาคตวันนี้วิดีโอของเราจะพาคุณดำดิ่งไปในเรื่องราวของหนึ่งในเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่น่าหลงใหลที่สุดในกำลังทางอากาศสมัยใหม่ Hawk III เครื่องบินลำนี้ไม่เพียงแต่เป็นวิวัฒนาการขององค์การออกแบบและวิศวกรรมเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ว่าการฝึกนักบินและเครื่องบินขับไล่โจมตีเบาสามารถเปลี่ยนแปลงกองทัพอากาศทั่วโลกได้อย่างไร ผ่านวิดีโอนี้คุณจะได้รู้จักกับที่มาคุณลักษณะเทคโนโลยีและบทบาทของมันที่กำลังเปลี่ยนโฉมท้องฟ้าในอนาคต ตระกูลฮอคนั้นขึ้นชื่อเรื่องความน่าเชื่อถือ ความสามารถในการฝึกนักบินและการปรับตัวเพื่อผ่านกิจการรบ เครื่องบินฮอคเริ่มต้นในฐานะเครื่องบินฝึกและได้ถูกนำไปใช้โดยกองทัพอากาศทั่วโลกมาเป็นเวลาหลายทศวรรษ มอบทักษะที่จำเป็นให้นักบินรุ่นใหม่เพื่อก้าวเข้าสู่เครื่องบินขับไล่ความเร็วสูง แต่เมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้าและความต้องการของสงครามสมัยใหม่เปลี่ยนไป ก็จำเป็นต้องมีรุ่นใหม่ที่สามารถเชื่อมช่องว่างระหว่างการฝึกกับการรบจริง นั่นก็คือ Hawk III ซึ่งมาพร้อมระบบ avionics ใหม่ การออกแบบอากาศพลศาสตร์ที่ดียิ่งขึ้น และความยืดหยุ่นในการทำหน้าที่ทั้งเครื่องบินฝึกและเครื่องบินขับไล่โจมตีเบาได้อย่างสมบูรณ์ การพัฒนา Hawk III ยึดปรัชญาว่าจะสร้างเครื่องบินที่สามารถสลับบทบาทได้อย่างไร ในด้านหนึ่งมันต้องใช้งานง่ายสำหรับนักบินฝึก แต่ในอีกด้านหนึ่งก็ต้องมีระบบและอาวุธที่ทันสมัยเพื่อทำหน้าที่เป็นนักรบแนวหน้าได้จริง การออกแบบที่มี สอง บทบาทนี้ทำให้ Hawk III เป็นหนึ่งในเครื่องบินที่คุ้มค่าและมีความหลากหลายที่สุดที่กองทัพอากาศยุคใหม่เลือกใช้ หลายประเทศกำลังมอง Hawk III ไม่เพียงเพื่อฝึกแต่ยังใช้เป็นเครื่องมือป้องกันพรมแดน สนับสนุนทางอากาศและปฏิบัติการโจมตีเบา สิ่งที่โดดเด่นของ Hawk III คือการออกแบบอากาศพลศาสตร์ที่ปรับปรุงใหม่ ตัวเครื่องมีสันจมูกที่แหลมขึ้น ปีกออกแบบใหม่และใช้วัสดุคอมโพสิตที่ช่วยให้เบาแต่แข็งแรงขึ้น โครงสร้างยังช่วยลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์และเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำมัน ทำให้บินได้ไกลขึ้นโดยไม่สูญเสียความคล่องแคล่ว Hawk III จึงสามารถเลียนแบบการควบคุมของเครื่องบินรบแนวหน้าได้ ในขณะเดียวกันก็ยังง่ายพอสำหรับผู้ฝึกหัด ห้องนักบินของ Hawk III แสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เดิมที Hawk รุ่นก่อนใช้เครื่องวัดแบบแอนะล็อก แต่รุ่นใหม่นี้มาพร้อมห้องนักบินดิจิทัลเต็มรูปแบบ มีจอมัลติฟังก์ชันแสดงข้อมูลการบิน ข้อมูลเรดาร์และสถานะอาวุธแบบเรียลไทม์พร้อมด้วย Head Up Display ดิจิทัลและระบบเล็งที่ติดตั้งในหมวกนักบินเพื่อเพิ่มการรับรู้สถานการณ์ จุดเด่นคือห้องนักบินยังสามารถปรับให้จำลองรูปแบบของเครื่องบินรุ่นอื่นได้ หมายความว่านักบินที่ฝึกกับ Hawk III สามารถปรับตัวไปบิน เอฟ สิบหก กริปเพนหรือแม้แต่เครื่องบินขับไล่รุ่นที่ ห้า ได้โดยแทบไม่ต้องฝึกซ้ำมาก ด้าน avionics Hawk III ก็เหนือกว่าเช่นกันด้วยคอมพิวเตอร์ภารกิจระบบ Data Link และเรดาร์ที่ทำให้มันไม่ใช่แค่เครื่องบินฝึก ในสถานการณ์รบ Hawk III สามารถติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศ อาวุธโจมตีภาคพื้นดินระเบิดนำวิถีและแม้กระทั่งพออดสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ความหลากหลายนี้ทำให้กองทัพอากาศขนาดเล็กมีศักยภาพป้องกันตนเองได้โดยไม่ต้องลงทุนในฝูงบินราคาแพง เครื่องยนต์ของ Hawk III ได้รับการปรับปรุงเพื่อความน่าเชื่อถือและอัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนัก สามารถทำความเร็วเกินมัคหนึ่งแต่ยังคงควบคุมได้ดีที่ความเร็วต่ำ ซึ่งสำคัญทั้งในการฝึกและการสู้รบจริง ระบบ Afterburner เพิ่มพลังในสถานการณ์ที่ต้องการความเร่งสูง ในด้านการใช้อาวุธ Hawk III สามารถติดตั้งขีปนาวุธอินฟราเรด ระเบิดนำวิถีแม่นยำ และพออดลาดตระเวนทำให้เป็นเครื่องบินรบหลายบทบาทที่แท้จริง กองทัพที่ต้องการความคุ้มค่าใช้ Hawk III เป็นได้ทั้งเครื่องบินฝึกในเวลากลางวัน และนักรบปกป้องน่านฟ้าในเวลากลางคืน ต้นทุนการปฏิบัติการของ Hawk III ยังต่ำกว่ามากเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ สี่ หรือ ห้า ซึ่งเหมาะสำหรับประเทศที่มีงบประมาณกลาโหมจำกัด ความปลอดภัยก็ถูกให้ความสำคัญเช่นกัน ด้วยระบบดีดตัวขั้นสูงระบบควบคุมสำรอง และระบบจัดการการบินดิจิทัลที่ป้องกันไม่ให้นักบินฝึกเข้าสู่สภาวะการบินอันตราย Hawk III ยังคงสืบทอดชื่อเสียงเรื่องความปลอดภัยของตระกูล Hawk ปัจจุบัน Hawk III ได้ถูกรวมเข้ากับโครงการฝึกบินของหลายกองทัพอากาศ เช่น กองทัพอากาศไทยที่ให้ความสนใจใช้งานไม่เพียงเพื่อฝึก แต่ยังเป็นเครื่องบินโจมตีเบาประเทศอื่นในเอเชียแอฟริกาและตะวันออกกลางก็กำลังพิจารณาเช่นกัน ในด้านเทคโนโลยี Hawk III ยังสอดคล้องกับแนวโน้มการใช้การฝึกแบบเครือข่ายและการจำลองเสมือนจริง สามารถเชื่อมต่อกับเครื่องจำลองภาคพื้นดินได้ และในอนาคตยังอาจรวม เอ ไอ เพื่อช่วยประเมินนักบินแบบเรียลไทม์ อนาคตของ Hawk III จึงยังสดใสด้วยการอัปเกรดอย่างต่อเนื่องทั้งระบบ avionics เซ็นเซอร์และการติดอาวุธผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่ามันจะยังคงมีบทบาทอีกหลายทศวรรษ และอาจพัฒนาไปจนสามารถทำงานร่วมกับโดรนได้ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการบิน Hawk III ไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่เป็นภาพสะท้อนของวิธีที่กองทัพอากาศกำลังคิดใหม่เรื่องประสิทธิภาพ ความหลากหลายและต้นทุนสำหรับนักบินมันคือสะพานเชื่อมระหว่างการฝึกกับความพร้อมรบ และสำหรับประเทศมันคือสินทรัพย์เชิงกลยุทธ์ที่สมดุลระหว่างความคุ้มค่าและศักยภาพ เรื่องราวของ Hawk III ยังไม่จบแต่มันได้สร้างชื่อเสียงแล้วว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินฝึกและโจมตีเบาที่ทันสมัยและยืดหยุ่นที่สุดในโลก โดยผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยกับมรดกที่ไว้ใจได้ของตระกูล Hawk มันกำลังฝึกนักบินแห่งอนาคตให้พร้อมทั้งบินและรบ นี่คือการเจาะลึก Hawk III ทั้งด้านการออกแบบบทบาทและศักยภาพในกองทัพอากาศยุคใหม่ หากคุณชอบการวิเคราะห์เชิงลึกนี้ และอยากติดตามโลกของการบินทางทหารต่อไป อย่าลืมกดติดตาม Saim Force เพื่อไม่พลาดวิดีโอล่าสุดเราจะพาคุณสำรวจเครื่องบินเทคโนโลยีและยุทธศาสตร์ที่กำลังกำหนดท้องฟ้า Hawk III คือหนึ่งในตัวอย่างที่ดีที่สุดขององค์การที่เทคโนโลยีกำลังนิยามการบินใหม่ และเราจะยังคงนำเรื่องราวที่น่าทึ่งเช่นนี้มาให้คุณต่อไป